นี่คือเหตุผลว่าทำไมทุกคนควรตรวจสุขภาพเท้านะคะ ไม่ว่าจะวัยไหน การเดิน การวิ่ง การขยับเขยื้อนร่างกายเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ แต่ว่าบางครั้งการเดินนานๆ ก็ทำให้หลายคนปวดเท้า เมื่อยเท้าได้นะคะ จนทำให้เดินได้ไม่ไกล ปัญหานี้อาจจะเกิดจากรูปทรงเท้าของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเท้าแบน อุ้งเท้าสูง หรือการเลือกรองเท้าที่ไม่เหมาะสมกับรูปทรงเท้าของเราค่ะ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเท้าของเราเป็นแบบไหน แล้วเราควรจะเลือกรองเท้าแบบใด วันนี้มนุษย์ต่างวัยจะพามาตรวจสุขภาพเท้ากันนะคะกับ Scholl เราจะได้รู้ว่าเท้าของเรามีรูปทรงอย่างไร และรองเท้าแบบไหนที่เหมาะกับเท้าของเราที่สุดค่ะ เครื่องตรวจที่นี่นะคะเขาใช้เครื่องตรวจแบบ Optical Technique ค่ะ ซึ่งเป็นแบบใช้แสงในการตรวจวัดทำให้ไม่ต้องสัมผัสกับเท้าโดยตรงนะคะ แล้วก็ทำให้การตรวจนั้นง่าย แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ การตรวจแบบ Optical Technique นะคะ ก็จะทำให้เรารู้ตั้งแต่โครงสร้างรูปเท้าของเรานะคะว่าเป็นเท้าสูง เท้าแบน หรือเท้าปกติ วิเคราะห์น้ำหนักของแรงกดบนฝ่าเท้าของเราทั้งสองข้าง แล้วก็วิเคราะห์ลักษณะเท้าของเรานะคะว่าเป็นเท้าที่มีการบิดเข้าหรือบิดออกด้วยค่ะ การตรวจก็ง่ายมากเลยนะคะ เพียงแค่ถอดรองเท้าถุงเท้า แล้วก็ขึ้นไปยืนบนแผ่นสแกนเท้าค่ะ จากนั้นก็รอฟังผลแล้วก็รับฟังคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ที่ตรวจวิเคราะห์ให้กับเรานะคะ ซึ่งใช้เวลาเพียงแค่ ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้นเองค่ะ หลังจากที่ตรวจแล้วนะคะ พบว่ามีภาวะเท้าแบนก็ไม่ต้องกังวลใจค่ะ เพราะว่า Scholl มีเทคโนโลยีที่ออกแบบรองเท้าสำหรับคนที่มีภาวะเท้าแบนโดยเฉพาะด้วยนะคะ อย่างเช่นรองเท้าในกลุ่มนี้นะคะ ที่เป็นรองเท้าที่มีเทคโนโลยี biomechanic ค่ะ ที่ออกแบบมาสำหรับรองรับ แล้วก็แก้ปัญหาผู้ที่มีภาวะเท้าแบนนะคะ จะมีการปรับโครงสร้างของอุ้งเท้าให้สู่ภาวะสมดุล แล้วก็ช่วยลดอาการปวดเมื่อยของคนที่มีภาวะเท้าแบนได้อีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะว่าเท้าของเราจะมีลักษณะแบบไหนนะคะ เพียงแค่รู้แล้วก็เลือกรองเท้าที่เหมาะสมกับเท้าของเรา ก็จะทำให้การเดินดีขึ้น เมื่อการเดินดีขึ้น ก็จะทำให้สุขภาพโดยรวมดีขึ้นตามไปด้วยนะคะ สามารถมาตรวจได้ค่ะ ทุกวันนะคะที่เคาน์เตอร์ของ Scholl The Mall Life Store บางแคชั้น เอ็ม ค่ะ